ญาญ่า อุรัสญา แย้มข่าวดีออกมาเผยสถานที่จัดงานแต่ง ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวสวยมากความสามารถ และขวัญใจของใครหลายๆคน ที่ตอนนี้ละครของเธอกำลังเป็นกระแสอย่างมากสำหรับญาญ่า อุรัสญา หวานใจของพระเอกซุปตาร์ณเดชน์ คุกิมิยะ สำหรับสาวญาญ่าแล้วเรื่องความสวยความน่ารักก็ถือว่ายืนหนึ่งแบบสุดๆ เพราะด้วยใบหน้าที่สวยหวานแถมเรื่องการแสดงยังตีบทแตก นอกจากเรื่องความสวยแล้วเรื่องหุ่นของญาญ่าก็ไม่เป็นรองใคร เพราะเป็นที่ทราบกันดีว่าเธอคนนี้รักในการออกกำลังกาย โดยล่าสุด Account Instagram แอทพรพันธ์ได้โพสต์ข้อความที่นำมาจากหนังสือพิมพ์ เป็นบทสัมภาษณ์ของญาญ่าว่า ส่วนที่หลังบ้านคุณพ่อที่นอร์เวย์ค่ะ บอกพ่อว่าอยากแต่งที่นี่ค่ะ กรี๊ดฉันฟินหนักมาก และอยากขอแอบเมาส์ มาสามแซบคราวนี้ญาญ่าดูมีออร่าบางอย่าง ดูมีความพร้อมสูงมาก ตอบด้วยความมั่นใจ เหลือลุ้นก็แต่พี่แบร์แหละ เพราะทางนี้พร้อมมาก ด้อม เอ็น วาย เตรียมตัดผ้าหาชุดร่วมงานได้เลยค่ะ ฟันเฟิร์ม เอาเป็นว่าข่าวดีจะมาเมื่อไหร่นั้น ต้องรอติดตามจ้า